ครับก็สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะครับวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้ผม มาแถลงผลการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาตินะครับครั้งที่ 2/2565 นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยคณะกรรมการได้ในส่วนแรกนะครับคณะกรรมการได้รับทราบ การดำเนินงานในส่วนของศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและการพัฒนาคนทุกช่วงวัยนะครับ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือสจพ.นะครับซึ่ง ขณะนี้เนี่ยในส่วนแรกที่มีการดำเนินการในแง่ของการสำรวจข้อมูลต่างๆนะครับปรับข้อมูลที่เป็นปัจจุบันจากฐานข้อมูลเดิมที่มีอยู่ของ TPMAP เนี่ยนะครับ ก็ดำเนินการไปได้ 98% แล้วนะครับแล้วก็ได้มีการจัดทำโครงการที่ไปช่วยเหลือ ประชาชนในพื้นที่มาเป็นลำดับนะครับโดยเฉพาะเรื่องของขั้นที่จะ ทำให้เขาสามารถอยู่รอดได้ก่อนนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของพวกที่อยู่อาศัยหรือว่าเรื่องของอาชีพนะฮะ ซึ่งทีมปฏิบัติการที่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ย ที่ทางกระทรวงมหาดไทยเป็น แม่งานในเรื่องนี้เนี่ยก็ได้มีการร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะครับในการที่จะ ดำเนินการลงไปช่วยเหลือประชาชนแบบพุ่งเป้านะครับ มาเป็นลำดับนะครับแล้วก็ได้มีการจัดทำตัวพื้นที่นำร่องนะครับใน3จังหวัดก็จะเป็นเรื่องของจังหวัดอุดรธานีพิษณุโลกแล้วก็ สระบุรีนะครับที่จะ ร่วมมือกับทางองค์กรยูนิเซฟนะครับแล้วก็ภาคีการพัฒนาอื่นๆนะครับในการที่จะ จัดทำ กลไกรูปแบบการพัฒนาที่จะเชื่อมโยงกับภาคส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการจัดทำตัวแดชบอร์ดที่จะเป็นการติดตามผลนะครับก็จะใช้ ตรงส่วนพื้นที่นำร่อง3จังหวัดนี้ เป็นตัวดำเนินการก่อนนะครับเพื่อที่จะดูว่าโมเดลการพัฒนาเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็จะขยายผลไปในพื้นที่อื่นๆต่อนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้าเนี่ยนะครับในพื้นที่อื่นๆเนี่ยก็ยังมีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนของเราที่ยังประสบความยากลำบากอยู่เนี่ยสามารถที่จะ มีความอยู่รอดได้ในเชิงเศรษฐกิจสังคมและการเข้าถึงบริการภาครัฐได้มากขึ้นนะครับ ในส่วนที่ คณะกรรมการรับทราบก็คือรับทราบตัวร่างแผนอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือร่างนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงนะครับที่จะ ดำเนินการในช่วงปี 2566 ถึง 2570 นะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นแผนระดับที่ 2 อีกฉบับหนึ่งนะครับที่จะว่าด้วยเรื่องของความมั่นคงซึ่งอันนี้จะครอบคลุมความมั่นคงแบบองค์รวมนะครับที่จะรวมทั้งเรื่องเศรษฐกิจสังคมด้วยนะครับเพื่อที่ให้ความมั่นคงเนี่ยไม่ได้มุ่งเน้นแต่ในเรื่อง ในลักษณะเดิมที่เคยเป็นมานะครับแต่ว่า องค์เป็นองค์รวมที่รวมถึงเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะครับ ในส่วนที่คณะกรรมการพิจารณาความเห็นชอบในวันนี้นะครับก็จะมีอยู่ 3-4 เรื่องหลักๆนะครับเรื่องที่1เนี่ยก็คือตัวร่างแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาตินะครับที่จะดำเนินงานในห้วงถัดไปนะครับก็คือตั้งแต่ปี 66 ถึงปี 80 นะครับ ซึ่งตรงนี้มีการปรับปรุงตามที่คณะกรรมการได้มีการประชุมกันในครั้งที่ 1 เมื่อเดือนกุมภานะครับ เพราะว่า ในส่วนของตัวแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติเดิมเนี่ย สถานการณ์ในช่วงที่ผ่านมาก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะมีการปรับปรุงตัวนี้นะครับให้สอดรับกับทิศทางการทำงานในอนาคต แล้วก็บริบทการพัฒนาที่ จะเดินหน้าในช่วงถัดไปนะครับ ในการปรับหลักๆนะครับ ก็จะเป็น มีการปรับทั้งในส่วนของตัวชี้วัด ซึ่งของเดิมเนี่ยอาจจะไม่สอดคล้องกับ สถานการณ์นะครับ ก็มีการปรับไปนะครับ ในส่วนของบางตัวก็มีการปรับค่าเป้าหมาย ให้มีความท้าทายมากขึ้นนะครับ อย่างเรื่องของ ตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ บริการธุรกิจการท่องเที่ยวด้านสุขภาพต่างๆนะครับ เพราะว่า ในส่วนนี้เนี่ยเราก็มีอันดับที่ดีขึ้นมามากนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาก็ บางตัวเนี่ยที่มีการบรรลุผลไปแล้ว อย่างเรื่องของพลังงานเนี่ยนะครับในเรื่องของตัวสัดส่วนการใช้เชื้อเพลิงต่างๆ ก็มีการปรับไปเพื่อให้มันมีความท้าทายมากขึ้นนะครับ ในเรื่องที่2นะครับที่คณะกรรมการเห็นชอบก็คือเรื่องของโครงการสำคัญที่จะดำเนินการภายใต้ ยุทธศาสตร์ชาติภายใต้แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาตินะครับ ซึ่งเป็นโครงการสำคัญประจำปี 2567 นะฮะซึ่งอันนี้ก็ได้มีการดำเนินการจัดเตรียมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในช่วงที่ผ่านมาแล้วนะครับ มีทั้งหมดเนี่ยโครงการประมาณ 1,026 โครงการนะครับ อันนี้จะเป็นข้อเสนอโครงการที่ เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วก็ในรายละเอียดเนี่ย หลังจากที่คณะกรรมการเห็นชอบในหลักการวันนี้แล้วนะครับ ก็คงจะประสานกับทางสำนักงบประมาณแล้วก็หน่วยงานเจ้าของโครงการนะครับ ในการจัดเตรียมโครงการให้มีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ แล้วก็ นำไปบรรจุไว้ในคำของงบประมาณในปี 2567 นะฮะ ในช่วงเวลาตามตารางที่ทางสำนักงบประมาณได้กำหนดไว้ในช่วงถัดไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศในช่วงเวลาถัดไปที่จะมีการปรับ รูปแบบการทำงานนะครับ โดยจะไปยึดโยงกับ แผนระดับ 2 ที่เป็นแผนระดับเดียวกันนะครับ ก็คือ แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ และก็แผน 13 นะครับ ซึ่ง ในการปฏิรูปประเทศในขั้นถัดไปก็คือมันจะมีบางกิจกรรมนะครับ ที่อาจจะต้องมีการขยายผลเพิ่มเติมนะครับ หรือว่า บางกิจกรรมที่ต้องมีการดำเนินงานต่อเนื่องนะครับ ก็จะไป กำหนดไว้ในส่วนของการทำงานภายใต้ แผน 13 แล้วก็แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ โดยที่จะให้ทางสำนักงานกพรนะครับ จะมีการประสานกับทางสำนักงานกพรในการกำหนดตัวชี้วัด ที่จะเป็นการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศให้มีความต่อเนื่องต่อไปนะครับ ในส่วนของตัวอีกเรื่องหนึ่งที่มีการเห็นชอบกันในวันนี้นะครับก็คือ เห็นชอบเรื่องของแนวทางการขับเคลื่อนและติดตามประเมินผลแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 นะครับซึ่ง ในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีการตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนขึ้นมา 5 คณะนะครับเพื่อ ดำเนินการรับผิดชอบในเชิงนโยบายนะครับแล้วก็การจัดลำดับเรื่องของการพัฒนานะครับ ซึ่งคณะกรรมการทั้ง 5 คณะก็จะมีประธานเนี่ยจะเป็นทางท่านรองนายกรัฐมนตรีที่รับผิดชอบนะครับแล้วก็ ใน 5 คณะก็จะมีการ กำหนดตัวหมุดหมายภายในแผน 13 ให้แต่ละคณะรับผิดชอบนะครับประมาณ 3 หมุดหมายหรือ 4 หมุดหมายแล้วแต่ ตัวคณะนะครับซึ่ง คณะกรรมการขับเคลื่อนตรงนี้ก็จะเป็นคณะที่ไม่ใหญ่นะครับ จะมี ทางท่านรองนายกเป็นประธานแล้วก็จะมีกรรมการที่มาจากทางหัวหน้าส่วนราชการนะครับ กรรมการจะมีทั้งหมดประมาณ 13 ท่านซึ่งจะมีผู้ทรงคุณวุฒิด้วยนะครับแล้วก็จะมีทางสำนักงานเป็นฝ่ายเลขานุการนะครับ แล้วก็นี้อีกกลไกหนึ่งที่จะดำเนินการขับเคลื่อนแผน 13 ก็คือกลไกที่จะ นำเอาแผน 13 ลงสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่นะครับซึ่งอันนี้ก็จะใช้ การทำงานในส่วนกลไกที่มีอยู่เดิมส่วนหนึ่งนะครับก็คือตัว กรรมการพัฒนาระดับจังหวัดนะฮะซึ่งจะเป็นผู้ที่จะจัดทำแผน พัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัดนะครับรวมทั้งทางสำนักงานเองก็ได้มอบหมาย รองเลขาธิการหนึ่งท่านนะครับในการที่จะประสานกับระดับจังหวัดนะครับระดับพื้นที่ในการที่จะ นำเอาแผน 13 ลงไปสู่ระดับการพัฒนาในระดับตำบลอำเภอนะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนา มากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน การพัฒนาภายใต้ 13 หมุดหมายของแผน 13 ได้ต่อไปนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็น เรื่องของการตั้งการต่ออายุผู้ทรงคุณวุฒินะครับที่ครบวาระแล้วก็มีการต่ออายุเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นผลประชุมของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติในวันนี้ครับ
ท่านโฆษกคะขอถามนิดนึงว่าท่านนายกได้มีการกำชับหรือว่าห่วงใยในเรื่องสถานการณ์อะไรยังไงไหมคะกับสถานการณ์ขณะนี้ค่ะ
ก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้มีสั่งการอะไรเป็นพิเศษนะครับในวันนี้ก็ เป็นการประชุมช่วงเช้านะครับเกี่ยวกับเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติซึ่งในที่ประชุมท่านก็ได้ให้ความสำคัญนะครับกับในเรื่องของการที่จะประเมินผลนะครับแล้วก็วันนี้ท่าน เลขานะครับสภาพัฒน์เองแล้วก็คณะกรรมการก็ได้นำเสนอในประเด็นใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการประเมินนะครับเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไป เพื่อวัตถุประสงค์นะครับของการดำเนินงานที่เรียกว่าเป็นวิสัยทัศน์ของชาตินะครับซึ่ง มีการปรับแล้วก็ในอนาคตก็จะนำเข้าสู่ การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ ดำเนินการต่อเนื่องจากนี้ไปนะครับ
นายกไม่ได้พูดถึงสถานการณ์ เมืองขณะนี้ใช่ไหมคะในเรื่องของผู้ชุมนุม
ในที่ประชุมวันนี้ยุทธศาสตร์ชาติไม่ได้พูดถึงเรื่องของสถานการณ์ การชุมนุมอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าในที่ประชุมเองเนี่ยก็มีทางด้านประธานสภาผู้แทนราษฎรประธาน วุฒิสภาเองก็เข้าร่วมนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้มีการพิจารณาเฉพาะในส่วนของวาระการประชุมที่เกี่ยวข้องนะครับเรื่องของการดำเนินการ ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติให้เป็นผลรูปธรรมโดยเร็วครับ
ก็ในที่ประชุมไม่มีใครสอบถามเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีครับในที่ประชุมไม่มีการพูดถึงในเรื่องของประเด็นทางการเมืองนะครับมีแต่พูดถึงเรื่องของการเดินหน้าตามยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็แนวทางในการที่จะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการประเมินผลในเรื่องของการที่จะทำอย่างไรนะครับที่จะทำให้ ยุทธศาสตร์ชาติสามารถที่จะดำเนินการไปเป็นรูปธรรมเพื่อประโยชน์ในส่วนของการบริหารราชการแผ่นดินแล้วก็การที่จะเป็นเหมือนกับเป็น Thailand Vision นะครับต่อไปในการบริหารราชการในอนาคตนะครับ
ในช่วงที่ผ่านมาท่านนายกได้สั่งการอะไรไหมคะเนื่องจากว่ากลุ่มผู้ชุมนุมมีการประกาศว่าจะมาชุมนุมอะไรกัน
ขอบคุณ ยังไม่ได้มีการสั่งการอะไรเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของผู้ที่รับผิดชอบทั้งในส่วนของบริเวณทำเนียบรัฐบาลเองก็จะมีแค่การประชุมเพื่อที่จะ ซักซ้อมความเข้าใจในเรื่องของกระบวนการการที่จะเตรียมความพร้อมซึ่งก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเมื่อมี กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับประกาศว่าจะมีการชุมนุมตามสถานที่ต่างๆถ้าใกล้กับทางด้านทำเนียบรัฐบาลก็จะเป็นเรื่องปกติที่จะมีการประชุมกันในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของเส้นทางในเรื่องของการที่จะมีการพูดคุยเจรจาในเบื้องต้นอะไรต่างๆทั้งนั้นนะครับ
อย่างพรุ่งนี้ท่านนายกก็มาประชุมครม.ตาม
ตามปกติครับพรุ่งนี้มีการประชุมครม.ที่นี่ตามปกติตอนเช้าครับ
คือหลังจากนี้เนี่ยที่มีการยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็จะปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ จนกว่าศาลจะมีคำสั่งอะไรออกมา
ใช่ครับก็ทราบว่าทางด้าน ประธาน ชวนนะครับก็คงจะได้มีการลงนามเพื่อที่จะยื่นให้กับทางด้านศาลรัฐธรรมนูญอันนี้ก็อยากที่จะให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ติดตามในเรื่องของกระบวนการที่จะมีการ พิจารณานะครับตามขั้นตอนตามกระบวนของกฎหมายเพราะฉะนั้นการที่จะไปคาดคะเนในเรื่องต่างๆทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์กับฝ่ายใดนะครับเพราะฉะนั้นอยากที่ให้ทุกอย่างเข้าไปอยู่ในกระบวนการที่ตอนนี้มีขั้นตอนของมันอยู่แล้วนะครับแล้วผลออกมาอย่างไรท่านนายกย้ำพูดนะครับว่าท่าน ไม่ได้อยู่เหนือกฎหมายเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องเข้าสู่การพิจารณาและผลคำวินิจฉัยออกมาเป็นอย่างไรก็คงต้องให้ความเคารพทุกๆอย่างอยู่แล้วเหมือนกับประชาชนทั่วไปครับ ขอบคุณครับ